คนแก่คนพิการรับ 1,000 บาท มิถุนายน 67 นี้ เป็นเงินอะไรบ้าง ดูคลิปนี้บุ๋มมาตามข่าวให้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้พบกับบุ๋มในวันที่ 5 มิถุนายน ปี 2567 นะคะ คลิปนี้ก่อนไปรับชมใครยังไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้จบแล้ว คิดว่าดีมีประโยชน์กดแชร์ออกไปให้บุ๋มด้วยนะคะสำหรับพี่ป้านาคนไหนนะคะ ที่สอบถามบุ๋มกันเข้ามาค่ะว่าข่าวที่ออกมานะคะว่าจะมีการให้เงินนะคะ ผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็คนพิการคนละ 1,000 บาทในเดือนมิถุนายนนั้นเป็นเงินอะไรนะคะ วันนี้ก็เลยมาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้นะคะ ซึ่งในเดือนมิถุนายนนะคะ บุ๋มไปเช็คมาทั้งหมดแล้วนะคะ นั่นก็คือค่าเขาเรียกอะไรเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและคนพิการนั่นเองนะคะ และก็จะได้มีให้เพิ่มเติมด้วยเป็นพิเศษนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกนะคะ นั่นก็คือกลุ่มผู้สูงอายุหรือว่าคนแก่นะคะ ที่อายุ 60 ปีขึ้นไปค่ะ จะได้รับนะคะเบี้ยยังชีพ 600 ถึง 1,000 บาท ตามเบี้ยอายุขั้นบันไดนั่นเองค่ะ แล้วก็คนพิการค่ะจะได้รับ 1,000 บาทในกรณีที่เป็นคนพิการอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ส่วนคนพิการที่อายุ 18 ปีขึ้นไปค่ะ ได้รับ 800 บาทนั่นเองค่ะ และข่าวที่ว่าจะให้ 1,000 บาททุกคนทั่วหน้านะคะ ตอนนี้นะคะก็เตรียมที่จะชงเข้าครม.นะคะ เพียงแค่เห็นชอบจากกระทรวงพม.เท่านั้นเองค่ะ ที่มีการประชุมนะคะ นอกรอบนะคะ แล้วก็ รอให้จัดสรรงบประมาณ แล้วก็เตรียมเข้าเสนอเข้าครม.นั่นเองนะคะ ส่วนความคืบหน้าเดี๋ยวมาแจ้งนะคะ ส่วนคนแก่หรือผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ ได้รับเบี้ยยังชีพทุกเดือน และมีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับเงินเพิ่มพิเศษนะคะเนาะเข้าบัญชีเข้าพร้อมเพย์นะคะ อย่าลืมผูกพร้อมเพย์กันเอาไว้ด้วยในวันที่ 11 และ 12 มิถุนายน 67 นะคะ ก็จะเป็นเงินในส่วนของสวัสดิการที่ทางรัฐบาลนั้นเติมให้นะคะ เฉพาะผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยหรือว่าผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้น และหมายความว่าผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทุกเดือน แต่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นี้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันแล้วนะคะ ใครไม่เข้าใจหรือเข้าใจคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นเพิ่มเติมจะรีบนำมาแจ้งนะคะ สวัสดีค่ะ